สวัสดีครับ Channel Jowatch หนึ่งหกแปด เพื่อนคนรักนาฬิกา เราอยากให้คนไทยใส่นาฬิกาดีๆ ของแท้ในราคาประหยัด วันนี้เรานำเสนอตัวนี้เลยครับ Oris Titan Small Second Date ตัวนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดครับ เนื่องจากว่าตัวเรือนและสายทำจาก titanium ล้วนๆเลย ถึงแม้จะเป็นนาฬิกา diver ขนาดใหญ่ แต่ก็มีน้ำหนักที่เบามากๆ ใส่สบาย และตัวนี้เป็น generation ที่ bezel นั้นเป็นเซรามิกแล้วด้วยนะครับ แล้วก็หน้าปัดของเขาสีดำนั้น จะมีลายคลื่นอยู่ข้างใน ไม่ใช่หน้าปัดสีดำเรียบๆด้วยนะครับ ต้องบอกว่าเรือนนี้เป็นรุ่นใหญ่พอสมควร และก็ยังมีระบบ Release Valve อยู่ด้วย ที่มะยมจะมี สอง อันนะฮะ อันแรกเนี่ยจะเป็นมะยมที่สำหรับจะไขเพื่อจะตั้งเวลา ส่วนการตั้งเวลาก็เป็น สอง step ครับ step แรกเป็นการตั้งวันที่ก่อน step ที่ สอง ก็เป็นการตั้งเวลาเข็มสั้นเข็มยาวนะครับ กดเข้าไปเป็นมะยมเกลียวอยู่แล้วแน่นอนนะครับ ส่วนอันนี้แหละครับก็เป็นมะยมที่ใช้สำหรับคลายออกมานะครับ เวลาที่เราดำน้ำลึกๆ แล้วก็เกิดการแตกตัวของออกซิเจนขึ้นมานะครับ ตัวนี้แหละครับเป็นตัวที่จะปล่อยให้อาอากาศข้างนอกกับข้างในนะครับ ออกมาถึงกัน ตัวเรือนเป็น titanium ทั้งตัวเลยนะครับ สายก็บึกบึนแบบนี้ แล้วก็ลวดลายของสายก็สวยๆแบบนี้ ฝั่งมะยมเนี่ยมะยมเองก็ทำจาก titanium ทั้งสองอันเลยนะครับ เรียกว่าเป็น full titanium กันเลยทีเดียว ส่วนลวดลายของสายก็จะเป็นลายสามข้อใหญ่ๆ ตึบๆ บึกๆ แบบนี้เลยนะครับ เห็นบึกๆ อย่างเงี้ยต้องบอกก่อนว่าน้ำหนักเบาหวิวเลยนะครับ ตามสไตล์ Oris Titanium ลวดลายของสายก็จะเป็นข้อเงาสลับด้านตรงกลางนะครับ เรียกว่ามีชั้นเชิงในการออกแบบมาก ส่งผลให้มีรายละเอียดที่งดงาม เมื่อเรามองทั่วทั้งเรือนแล้วนะครับ ส่วน buckle นะครับก็จะเป็นขัดด้านแล้วก็จะเป็นแบบ สอง นิ้วกด ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีสลักเครื่องหมายต่างๆไว้ด้วย ฝาหลังครับก็เป็นฝาหลังตามสไตล์ Oris Diver Titanium มีสเกลของเข็มทิศอยู่ด้านในด้วย แม้แต่ฝาหลังเองก็ยังเป็น titanium ด้วยนะครับ นอกจากมีสเกลเข็มทิศแล้วก็ยังมีอย่างอื่น สลักเต็มไปหมดเลยครับตามที่เห็นนะครับ ตึบๆ บึกๆ สวยๆ เลยนะฮะ แต่เบาหวิว สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ